เริ่มข่าวแรกวันนี้เราไปติดตามภารกิจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยลุยป่าดำน้ำค้นหาโทรศัพท์มือถือและกุญแจรถยนต์ของนักท่องเที่ยวที่ทำหายในอ่างเก็บน้ำบางพระเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีก็ตามหาจนพบครับ นี่คุณผู้ชมครับเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับนำกำลังและอุปกรณ์ดำน้ำเข้าไปให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ทำโทรศัพท์มือถือและกุญแจรถยนต์หล่นหายภายในอ่างเก็บน้ำบางพระ ปากคลองชลประทานหมู่ที่ 8 ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ
เจอกุญแจรถด้วย
ในที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นเส้นทางค่อนข้างยากลำบากเจ้าหน้าที่ต้องใช้รถจักรยานยนต์บรรทุกอุปกรณ์การดำน้ำลุยป่าเข้าไปยังจุดเกิดเหตุซึ่งก็มีหญ้าปกคลุมสูงเหนือศีรษะ ส่วนในอ่างเก็บน้ำก็มีความลึกประมาณ 2 เมตรมีหญ้าปกคลุมอยู่ภายในน้ำนะอย่างที่เราเห็นนี่นะครับ เวลาผ่านไปประมาณ 40 นาทีเจ้าหน้าที่จึงสามารถค้นหาโทรศัพท์มือถือและกุญแจรถส่งคืนให้กับเจ้าของได้สำเร็จ เจ้าของก็คือนายประดิษฐ์ทรงศิลป์นะครับผู้ที่ขอความช่วยเหลือเปิดเผยว่า ตัวเองนี่ขับรถจากตัวเมืองจังหวัดชลบุรีไปหาปลาที่อ่างเก็บน้ำบางพระในช่วงวันหยุด โดยมีเพื่อนมารออยู่ก่อนหน้านี้แล้วแต่ระหว่างที่ขึ้น บนเรือนะครับเพื่อที่จะพายไปหาเพื่อนเรือเกิดคว่ำทำให้ตนเองเนี่ยรวมถึงโทรศัพท์มือถือกุญแจรถร่วงลงไปด้วยจึงต้องขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลังเจ้าหน้าที่หาของมาคืนได้สำเร็จก็รู้สึกดีอกดีใจมากๆเพราะหากไม่เจอก็ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านหรือเปล่านะหากว่าหาไม่เจอเนี่ยกลับบ้าน <laughs> จะกลับบ้านยังไงที่สำคัญเนี่ยคนที่บ้านจะด่าหรือเปล่านะครับก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ กู้ภัยสว่างประทีปมากที่ให้การช่วยเหลือเอาไปฟังเสียงพี่ประดิษฐ์นะครับ
จะมายิงปลาเนี่ยครับ
อ่า
พวกก็รออยู่ข้างในนู่นครับ
ครับ
แต่ผมมาผมจะกะว่าจะเอาเรือลงแล้วก็จะพายเรือออกไปหาเขา
แล้ว ครับ
แต่พอลงเรือสองคนปุ๊บเรือมันปิ้นเลยทีนี้
พลิกเลยหล่นลงน้ำทั้งคู่เลย
ครับลงน้ำเลย
และอะไรที่ตกไปบ้างครับพี่
มีโทรศัพท์มือถือแล้วก็กุญแจรถยนต์นะครับ
อืมกุญแจบ้านด้วยป่ะฮะ
กุญแจบ้านไม่ได้มี
อ๋อมีกุญแจรถยนต์เราขับรถยนต์มา
ครับ
แล้วน้ำลึกไหมครับพี่
ประมาณ2 เมตรนะครับ
อืมลงไปหาอะไรกันหรือยังทีแรก
ลงแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
มันมุดลงไปแล้วมัน เวลาเราไปไอ้นี่หาน่ะ มันจะไอ้นี่ก่อนนะ
อ๋อหมดลมก่อน
ก็เลยต้องรีบขึ้นมาไงครับ
อ๋อมันลึกมากอืม
ครับมันจะหมดลมก่อน
สมมติถ้าหาไม่เจอถ้าเป็นเราจะได้รับผลกระทบไงบ้าง
มัน
กลับบ้านได้ไหม
กลับบ้านก็กลับไม่ได้เลยพี่
อืม
ไม่มีกุญแจ
<laughs>